เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนเทผิวหน้าเนี่ยมองคล้ำนะคะผิวหน้าไม่สม่ำเสมอกันนะคะคือตอนนี้เนี่ยหน้ากระจ่างใสขึ้นมากเลยนะคะตั้งแต่มาเจอซีรั่มยันฮีตัวนี้นะคะตัวช่วยแดดตัวช่วยดีสำหรับน้องเลยนะแล้วมันเป็นซีรั่มของคุณหมอนะคะคือรับรองได้เลยว่ามันปลอดภัยจ้าเมื่อก่อนนะคะซิวขึ้นเป็นหวานแล่นเลยนะคะตอน1อาทิตย์ก็คือประมาณ 2 3 4 5 แมนนะคะคือแล่ไม่ได้ก็เลยต้องหาตัวช่วยก็ยันฮีตัวนี้ยังเป็นตัวช่วยยับยั้งการเกิดซิวไหมนะคะน้องก็จะทายันฮีตัวนี้ก่อนแต่งหน้าหัวเช้าแล้วก็กลางคืนก่อนนอนนะคะมันจะช่วยให้เครื่องสำอางของเราติดทนดีขึ้นด้วยนะใครที่ยังไม่ลองยังให้ลองมากๆเลยนะคะซึมเข้าผิวง่ายมากๆเลยนะ1อาทิตย์ก็คือว่ารู้สึกว่าซิวอ่ะมันจะขึ้นหน่อยลงนะคะแล้วก็รอยซิวเนี่ยก็คือว่าจางลงไวมากๆเลยนะคะแล้วก็ผ่านไป1เดือนที่น้องชายนะคะหน้าน้องเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะหน้าไม่มองคล้ำเหมือนเมื่อก่อนนะคะยันฮีตัวนี้คือใช้ได้แบบขอบทุกปัญหาผิวเลยนะรู้สึกว่ามันคุ้มจริงๆเลยนะคะการที่ซื้อยันฮีตัวนี้มาใช้ก็สำหรับใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวต่างๆลองแนะนำยันฮีตัวนี้เลยนะคะเป็นตัวช่วยที่สามารถที่จะจัดการทุกปัญหาผิวหน้าของเราได้เลยนะคะ